นี่เรียกว่าวิกฤตแซนด์วิชอุตสาหกรรมประมงไทยถึงนาทีนี้เงินหายไปถึงวันละกว่าหกร้อยล้านบาทจากวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องราวของประมงของประเทศไทยบ้านเราเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นผลกระทบด่างชนิดที่แบบจากปมเล็กๆจนกระทั่งพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นปัญหาสะสมเร่งแก้ปัญหาตามความต้องการแล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานสากลจนกระทั่งมาเจอวิกฤตเศรษฐกิจและวิกฤตโรคระบาดที่เกิดขึ้นจนทำให้ในขณะนี้แม้แต่คนที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมของการประมงนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้าของเรือลูกเรือคนงานค่าใช้จ่าย รวมไปถึงสัตว์ บกขอโทษนะสัตว์น้ำต่างๆที่ได้จากการจับของบรรดาเรือต่างๆตอนนี้ก็เริ่มมีต้นทุนปริมาณลดหายไปเรื่อยๆเรื่องนี้คุณจุมพลมควารีนะครับขอขอคุณจุมพลคณะวารีเนี่ยนะฮะประธานชมรมผู้ขายปลาจังหวัดสมุทรสาครนี่ตลาดทะเลไทยใหญ่เลยเนี่ยนะครับบอกว่าตอนนี้การค้าขายสัตว์น้ำในตลาดทะเลไทยซึ่งหลายคนที่เคยไปตรงบริเวณมหาชัยก็ดีเนี่ยนะครับแถวสมุทรสาครแถวนั้นแพปลาเยอะมากแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยบางคนเวลาไปเที่ยวเส้นพระรามสองเนี่ยก็มักจะแวะไปซื้อกันแบบสดๆเพราะราคาถูกถูกไหมครับบอกตอนนี้ซบเซาเลยฮะเฉพาะตรงตลาดทะเลไทยเนี่ยนะครับจากเงินที่เคยหมุนเวียนกันถึงวันละ หนึ่งพัน ล้านบาทตอนนี้เหลือเพียงแค่เท่าไหร่ทราบไหมฮะสี่ร้อยกว่าล้านบาทแสดงว่าตอนนี้เงินเนี่ยมันหายไปประมาณร่วมๆวันหนึ่งเนี่ยห้าร้อยถึงหกร้อยล้านบาทโอ้โหแสดงว่าเศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัวและเงินเริ่มฝืดต่ำกว่ามูลค่าปกติที่หมุนเวียนอยู่ในตลาดแพปลาตรงนี้ด้วยเนี่ยนะครับ ตอนนี้ปรากฏว่าสิ่งที่ทำให้เม็ดเงินหายไปเยอะ นะฮะ ประธานชมรมผู้ขายปลาจังหวัดสมุทรสาครบอกชัดเลยครับว่าหัวใจหลักๆเลยนะและสถานการณ์ปัจจุบันด้วยคือราคาน้ำมันแพงมากครับ โดยเฉพาะยิ่งแม้ว่าจะเป็นกลุ่มประมงเป็นเรือที่เติมน้ำมันเขียวน้ำมันเขียวคือน้ำมันดีเซลที่ลอยเรืออยู่ตรง ทะเลนะฮะแล้วก็มีราคาพิเศษถูกกว่าราคาดีเซลที่อยู่บนตามปั๊มบนบกปรากฏว่าแม้แต่น้ำมันเขียวตอนนี้ก็ทำให้คนเติมหน้าเขียวครับโดยเฉพาะชาวประมงก็เติมแล้วก็หน้าเขียวไปด้วยนะแทนที่จะเติมเขียวแล้วรู้สึกว่าโอ้โหยิ้มเหมือนเมื่อก่อนไม่ใช่เพราะราคามันแพงครับดังนั้นทำให้เรือประมงตอนนี้หยุดออกหาเรือถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกองเรือที่มีอยู่ เกินครึ่งแล้วครับ ถ้ามีร้อยลำตอนนี้จอดเจ็ดสิบเหลือสามสิบลำนี่ก็บอกว่าขอประทังประทังเลี้ยงลูกน้อง เพราะว่าค่าน้ำมันมันสูงจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นพอเรือออกน้อยย่อมเป็นธรรมดาครับของเข้าน้อย เรือออกน้อยของจับน้อยของเข้าน้อยทีนี้ความต้องการยังมีสูงอยู่เพราะว่าเรากลับมาเปิดเศรษฐกิจราคาก็ถีบตัวสูงขึ้นอย่างแน่นอนตอนนี้ผมไม่รู้ว่าแต่ละท่านเดินตลาดเนี่ยนะฮะปลาแต่ละประเภทนี้เป็นยังไงปลาเนื้อทรายปลาเนื้ออ่อนปลากระพงปลาแซลมอนนะฮะปลาเก๋าตอนนี้ตกกิโลกันเท่าไหร่เอาลองส่งกันเข้ามาดูครับนะฮะว่าราคานี้เป็นยังไงนะฮะภาพรวมตอนนี้แกบอกว่าแย่มากแล้วกลายเป็นโดมิโนลูกโซ่ นะฮะถ้าเรือประมงหยุดลากปลาก็นี่ไงเขาก็บอกเลยว่าแพก็มีของน้อยตลาดทะเลไทยเนี่ยเคยมีรถสัตว์น้ำเข้ามาถึงวันละสิบตู้คอนเทนเนอร์นะฮะนี่ไม่ได้บอกชัดว่าเป็นตู้คอนเทนเนอร์แบบยี่สิบหรือสี่สิบฟุตแต่ว่าสิบตู้คอนเทนเนอร์วันหนึ่งแต่ปรากฏว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับเหลือแค่ สามถึงห้า ตู้แสดงว่าหดลงมาถึงครึ่งแล้วลงมาถึงหายไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เฉพาะตู้ตู้คอนเทนเนอร์ที่จะมีการขนออกปลาเข้าออกเนี่ยนะครับในทางกลับกัน ตู้เข้าตู้เข้าน้อยแล้วปรากฏว่าค่าใช้จ่ายยังขึ้นเท่าตัวนะครับขณะที่ต้นทุนแพปลาเนี่ยมีอยู่ทุกวันฮะไม่ใช่ว่าเสาร์อาทิตย์หยุดได้นี่นะครับครั้งนี้ก็พนักงานก็ไม่สามารถเลิกจ้างได้รายได้แพปลาตอนนี้หายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แพปลาอยู่ไม่ได้นี่เราพอมองเห็นภาพชัดเลยนะครับเป็นเพราะน้ำมันแพงเรือไม่ออกของไม่เข้าแต่ค่าใช้จ่ายยังเข้าทุกวันเช่นตู้เช่นขนขนของแรงงานต้องจ่ายพนักงานต้องจ่ายนะครับตอนนี้เรือประมงบางส่วนที่หยุดไปเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าปลาที่จับมาขายไม่พอกับราคาน้ำมันที่ซื้อโอ้โหนี่เห็นภาพชัด ปลาที่จับมาขายไม่พอกับราคาน้ำมันที่ต้องไปซื้อหรือไปเติม เหลือเชื่อเลยนะครับขนาดคนอยู่บนบกเนี่ยใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะครับยังเดือดร้อนอย่างหนักขนาดนี้คนอยู่บนทะเลเนี่ยนะครับยังหนักกว่านี้อีกเหมือนกันและสัตว์น้ำที่นำเข้าจากเมียนมาตอนนี้จำเป็นต้องมีนำเข้าจากเพื่อนบ้านแล้วนะฮะตอนนี้ตลาดทะเลไทยนำเข้ามาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสินค้านำเข้าก็สู้ของสดจากเรือประมงที่จับวันต่อวันไม่ได้จริงๆอันนี้เรื่องจริงครับ เพราะว่าเรือเรือออกเช้าตรู่กลับเข้าค่ำ สดอยู่แล้วฮะฟรีซใส่น้ำแข็งเข้ามาแต่ว่าของที่สั่งจากเพื่อนบ้านเข้ามาก็ต้องใช้เวลาขนนานพอสมควรถูกไหมครับดังนั้นแล้วนี่นะครับแม้แต่นายกสมาคมการประมงสมุทรสาครคุณมงคลมงคลตรีรักษ์บอกว่าเอ้าว่ากันจริงๆนะ ตอนนี้ดีเซลมันอยู่ที่สามสิบห้าใช่ไหมครับแล้วยังเปิดปมมาว่าจะไปสามสิบแปดนะฮะทีนี้ถ้าขึ้นถึงสามสิบแปดนี่นะครับคุณมงคลมงคลตรีรักษ์นายกสมาคมการประมงสมุทรสาครบอกเลยจะมีการหยุดกิจการกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนโอ้โหท่านผู้ชมครับ พอเห็นภาพแล้วฮะ ว่าอาหารทะเลจะแพงแน่ๆหลังน้ำมันดีเซลแตะสามสิบแปดบาทต่อลิตรแง่แง่ถ้าหากว่าหยุดกิจการกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วเรือประมงที่ออกจากปลาตอนนี้กำไรสะกดไม่เป็น ก่อนหน้านี้เคยเห็นพอเก็บเข้าแบงค์ได้แต่ตอนนี้สะกดไม่เป็นฮะออกไปเพื่อหารายได้มาประคองดูแลแรงงานเท่านั้นคือให้แรงงานมีกินมีใช้นะตอนนี้ฮะตอนนี้เหลือเรือลากอยู่ร้อยกว่าลำหวังว่าสถานการณ์ต่างๆมันก็น่าจะดีขึ้นอยู่บ้างแต่ก็ได้แต่ความหวังนะครับจะเห็นว่าปัจจุบันสถานการณ์ของพลังงานหรือ วิกฤตพลังงานของโลกโดยเฉพาะด้านราคาเนี่ยมันไปกระทุ้งการอยู่รอดของพี่น้องชาวประมงกันแล้ว และจากจุดนี้เองเนี่ยนะครับถ้าถอยกลับไปในช่วงกว่าแปดปีที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าในช่วงนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวบทกฎหมายการบังคับใช้นะครับหรือว่า ความหย่อนยานของระบบโครงสร้างระบบซิสเต็มของกฎหมายทางทางทางทะเลเราเนี่ยก็มีมันช้านานแต่ก็ได้ถูกปรับปรุงปฏิรูปนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของกฎหมาย ไอ ยู ยู มาถึงแปดปีคนที่อยู่ในวงการของประมงเขาก็บอกเหมือนกันว่าธุรกิจประมงก็รับผลกระทบจากกฎหมายข้อใหม่ของ ไอ ยู ยู เนี่ยแปดปีเต็มๆเพราะฉะนั้นธุรกิจภาคประมงไปต่อลำบากมากแถมมันโดนซ้ำสองโดยน้ำมันแพงเพราะฉะนั้นที่ผมบอกไปครับว่าตอนนี้ประมงไทยเจอวิกฤตแซนด์วิชวิกฤตแซนด์วิชก็คือ น้ำมันแพงน้ำมันดีเซลแพงในขณะที่เศรษฐกิจไทย ยังคงไม่ฟื้นตัวเต็มที่และกำลังส่อแววว่าอาจจะเกิดภาวะชะลอตัวรับผลกระทบจากเศรษฐกิจถดถอยจากต่างประเทศซึ่งเป็นการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เร็วและแรงที่สุดและเดี๋ยวก็จะส่งผลกระทบกับดอกเบี้ยในประเทศซึ่งแบงก์ชาติเคาะฟันธงได้ว่าคุณขึ้นแน่นอนไม่ต้องรอให้ถึงสิ้นปีและนั่นก็จะหมายถึงต้นทุนการใช้ชีวิตค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยทางฝั่งที่กู้ยืมสารพัดสารเพของผู้ประกอบการและคนใช้จ่ายทั่วไปก็จะต้องมีการปรับล้อไปกับเรื่องของแม้แต่อัตราดอกเบี้ยเงินฝากซึ่งไม่ต้องพูดถึงต่อให้ขึ้นก็ยังเป็นดอกเบี้ยที่เมินไม่อยากจะฝากเหมือนกันนะครับนี่นะครับและนอกจากนี้แล้วนี่นะครับ ในส่วนของทางด้านสมุทรสาครคุณมงคลมงคลตรีรักษ์ก็ยังบอกเลยนะครับว่าเรือเนี่ยจะหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะมหาชัยนี่เห็นชัดที่สุดเลยครับเพราะว่าเป็นศูนย์กลางอาหารทะเลจากจากทั่วประเทศเลยนะฮะแล้วก็จังหวัดที่มีเรือจอดอยู่สี่ร้อยลำปัจจุบันสองร้อยลำจอดนิ่งๆไม่ออกครับไม่ขับด้วยนะฮะไม่หาด้วยไม่หาปลาด้วยออกไปหาปลาเท่ากับเอามาเติมดีเซลยังไม่พอเลยนะฮะนี่ก็คือเป็นสถานการณ์ที่โอ้โหเข้าใจเลยนะครับว่าลำบากจริงๆกับทุกฝ่ายในขณะนี้นะฮะ